รอบรองชนะเลิศนะครับ หลังจากเมืองแก้วนะครับอะคาเดมี่ ไปยืนรออยู่แล้วครับชิงชนะเลิศ เสียงตบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ ระหว่างทีม ที ที เอส Academy พบกับเทศบาลรัตนบุรี สวยสดทีเดียวแจ่มใสหลุดมารอบนี้ไม่ใช่ธรรมดา หลวงพ่อเงินหลวงพ่อทองเรียกมาเลยนะครับ ลูกฉีดยาลูกอาดฉีดนะครับ หลวงปู่คานหลวงปู่เสา นะครับ หลวงปู่หน้าต่างหลวงปู่ประตู เรียกมาเลยนะครับ วันนี้วันเดียว หลังจากคู่นี้เสร็จก็จะเป็นชิงที่สามนะครับ พร้อม นักกีฬาทั้งสองทีม เทศบาลรัตนบุรีสองไกลทีเดียวลูกนี้ปัด ต่อยังไม่เปลี่ยน สกัดยังไม่ พ้นนะครับ ที ที เอส ลำเลียงลูกมา ไหลมาให้เบอร์สิบเอ็ดของเทศบาล นาคานามี่ส่งให้ตัวสุดท้ายเบอร์เก้า ไหลให้เบอร์สิบสามนั้นปีกขวา มองเพื่อและดีดไปหน้าประตูเที่ยว ยังไม่มีใครนะครับสกัดโดยเทศบาลรัตนบุรี ไหลมากลางสนามให้สิบเอ็ดของเทศบาลรัตนบุรี เกี่ยวลงก็มา ลำเลียงลูกไปใหม่ให้สิบเอ็ดของเทศบาลรัตนบุรีสปีดแล้วก็มี ซับใกล้ทีเดียว ลำเลียงลูกให้กับปากกาหลังตีด้วยขวามา หลุดไม่หลุดสิบสองสปีดแล้วทันไม่ทันร้อยเมตรไปไม่ทันได้ เข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายนี่นะครับ ส่งสามได้สาม มาเลยครับสกัด ทีเอสนะครับการาเดมี่นะครับ หยอดไปหน้าประตูลูกนี้สกัดปิ้นออก มาแล้วครับ ที ที เอส สับขาหลอก สองหนึ่งยังติดเทศบาลรัตนบุรีมาที่เบอร์สิบเบอร์สิบไหล ไหลยังไม่ผ่านนะครับไม่ถึงเบอร์สิบเอ็ดตัวนี้ตีดด้วยขวามาทีเดียวสกัดโดย ที ที เอส มากลางสนามทีเดียว ไอ้ตัวเล็กว่ายังไงกับตันทีมลูกนี้ยังไม่เทศบาลรัตนบุรี ลำเลียงไปทางด้านปีกขวาหน้าบุรีนะครับปีกซ้ายตุ้มลูก ตุ้มไปหน้าประตูทีเดียวสกัดจังหวะเดียวมาตัวสุดท้าย ตีไปเบอร์สี่ว่ายังไงสปีดเบอร์หกว่ายังไงสกัดออก ทางด้านปีกขวา ไหลไปอีกครั้งหนึ่ง ลูกนี้ตวัดไปสูงลงทีเดียว ยังติดผู้เล่นของเทศบาล สกัดจังหวะ เป็นลูกทุ่มมองเพื่อนแล้ว ลูกนี้มายังอยู่ที่ ที ที เอส ไหลให้เพื่อนอีกครั้งหนึ่ง มองเพื่อนแล้วตีดไปหน้าประตูโอ้โหไอ้กลางสนามลูกนี้ตะวันด้วยซ้ายมา ไปแล้วครับนี่ไอ้ตัวเล็กเบอร์สี่ สี่ ตีดไปลูกนี้ยังอยู่นัวเนียกันอยู่ว่ายังไงสับขาหลอกหลอกไปหลอกมายังติดที่ ที ที เอส ไม่ได้ทั้งสองทีมนะครับ เด็ดส่งไปหน้าประตูลูกนี้นัวเนีย สับไกลไม่ขวา ไหลไปทางด้านปีกขวามุมธงทางด้านทิศใต้ ต่อกลับไปสิบแปดตั้งป้อมยิงทันที ตามไปติด ที ที เอส Academy ตีด้วยสายไหมสิบแปดอีกครั้งหนึ่งตั้งป้อมแล้วครับนี่ ยิงทันที มาพักด้วยอกนะครับนี่ ไหลให้สิบเอ็ด สิบเอ็ด speed นะครับทันไม่ทัน สิบหก สิบเอ็ดจากเทศบาลรัตนบุรี คงจะช่วงจุดท้ายลูกนี้ตวัด มาที่ผู้เล่นเบอร์สิบเอ็ดไหลกลับไปลูกนี้โฉบแล้วครับไอ้ตัวเล็กนี่ ที ที เอส ที ที เอส ล้มลงไปสองคนไปแล้วครับสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ดลูกนี้สับขาหลอกไหลไปไหลไปผวนกุ้มทีเดียว ตีดมา ส่งให้เบอร์สิบของเทศบาลสับขาหลอก ตีดออกไปทางด้านซ้ายมือ สกัดจังหวะเดียวทีเดียวมาที่เบอร์สิบเบอร์เก้าตวัดด้วยซ้ายให้ตัวเล็กเบอร์สี่ไปแล้วครับนี่ยังไปไม่ได้ครับบอลไปได้คนไปไม่ได้ ตีไปหน้าประตูลูกนี้สับขาหลอก สับไกลอีกครั้งหนึ่ง ให้เบอร์สิบเบอร์สิบลอดขามา ทันไม่ทันทันครับนี่ ร้อยเมตรยังทันเบอร์เก้าลอดขายังติดที่เบอร์สิบของเทศบาลรัตน ว่ายังไงเอาปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บ ไหลไปทางด้านปีกขวาทีเดียวยังติดเบอร์เจ็ดของสิบเอ็ดของเทศบาลรัตนบุรีลำเลียงลูก ตรงกับหลังมายังอยู่ที่เบอร์สิบของเทศบาล มองเพื่อนและดีดมายังติดผู้เล่นของ ที ที เอส ไปแล้วครับนี่ สกัดมาไปแล้วเบอร์สิบติดยิงทันทีเรียบร้อยครับนี่ ลักไก่นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ในท้าย ครึ่งแรกนะครับ ที ที เอส Academy ทดเวลาหนึ่งนาที หลังจากโดนส่องไปแล้วหนึ่งประตู ลำเลียงไปหน้าประตูอีกครั้งหนึ่งลูกนี้นะครับอุดช่องโหว่ อันไหนหลวมอุดให้แข็ง เริ่มเล่นทีเดียวกัปตันทีมนะครับติด กำแพงสามตัว ติดไปโดยเบอร์สิบลำเลียงลูกไปเองลูกนี้ยังติดผู้เล่นของ ที เอส Academy ไปแล้วครับสิบเอ็ดลูกนี้ ยิงทันที มาใหม่กำลังยังดีอยู่นะครับกลางสนามไปแล้วครับเบอร์เก้ายิงทันทีลูกนี้ทักทายนักกีฬาด้วยนะครับคณะกรรมการเก็บบอลนะครับไปทีเดียวเบอร์สิบกัปตันทีมไหลไปไหลไปหลุดไม่หลุดไม่หลุดตัวสุดท้ายสกัดคาดามี่ จะเป็นผู้เล่นลูก ทุ่มไม่เพื่อนทีเดียว วายยังไงลูกนี้โอ้หลุดไปแล้วครับนี่ทันไม่ทันทันเทศบาลสกัดจังหวะเดียวไป ที ที เอส Academy ลูกไม้ครั้งหนึ่ง ยิงทันทีโอ้โหโดนเพื่อนตัวเอง ยังอยู่ครับนี่ ไหลด้วยซ้าย ไหลเบาไปหน่อยลูกนี้เบอร์สามฟันโวเทียวไปแล้วครับเองเองจริง รัตนบุรี ไหลมาตวัดด้วยขวามาทีเดียวเบอร์หกของเทศบาลมาที่สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ดว่ายังไงให้เบอร์สิบเบอร์สิบไหลไปไหลไปลูกนี้หลุดไม่หลุด ที ที เอส ยังด้วย ว่าลูกเร็วเจให้กับเบอร์สิบกัปตันทีมมองเพื่อนแล้วไหลดูเลยยิงลูกนี้ยิงทันทียังติด ประตูยิงอัดทิ้งครั้งหนึ่งอาคาเดมี่หน้าประตูมีใครไหมลูกนี้สับขาหลอกยิงทันทีติดผู้เล่นตัวสุดท้ายยิงอัดเข้าไปอีก ยิงอีกครั้งหนึ่ง ยังติดยังเหนียวอยู่ครับเทศบาลลูกนี้ไหลให้กับเบอร์สิบเอ็ดของเทศบาลยังมีโอกาสอือหือ ติดไปอีกครั้งหนึ่ง ยิงทันทีลูกนี้ จะอีกซ้ายทีเดียว ล็อกเข้าซ้ายมาเข้าซ้ายเข้าขวาตั้งป้อมลูกนี้ผ่านไปอีกหนึ่งคนลูกเดียว ลูกนี้ยิงทันที สกัดโดยเบอร์สามให้เบอร์สิบลูกนี้ไหลไปไหลไป ดีใจเพื่อนอีกครั้งหนึ่งลูกนี้ไม่รู้กันนะครับทีมว่ายังไงลูกนี้ สิบเอ็ดทันไม่ทันสิบเอ็ดสิบหกไปแล้วครับนี่ เจอกันเอาเขาอ่อนซะก่อน มาที่เบอร์เจ็ดของเทศบาลรัตนบุรีไปที่กลางสนามเบอร์สิบเบอร์สิบว่ายังไงยิงทันที ตันทีมตัวยิงด้วยโจนมาหน้าประตูลูกนี้สกัดจังหวะเดียวไป ว่ายังไงโจนไปหน้าประตูเดียวแล้วครับอีกสิบสามสิบสามยิงทันที สกัดจังหวะ ไหลมาให้กับเบอร์สิบหกของ ที ที เอส Academy สับขาหลอกไหลลูกมายิงทันที ต้องคืนประตูให้ได้นะครับ มาที่เบอร์สามเทศบาลไปแล้วครับเบอร์หกเบอร์หก เบอร์หกยังวนอยู่ วนไปวนมาลูกนี้ให้เบอร์เก้าไหลให้เบอร์หกเบอร์หกหนีได้เบอร์สิบลูกนี้เน่งเน่งสับไกลลูกนี้โอ้โห ยังติดเท้าของผู้รักษา ที ที เอส ตีดไปทางด้านปีกขวาถึงเส้นหลังตีดสูงลงที่เดียวมองมาหน้าประตูลูกนี้สกัดเจ้าเดียวว่า ครับไม่ได้ยินเสียงนกหวีดยังไหลลูกไปใหม่กับตันทีมเบอร์สิบลูกนี้ยัง ถึงบอลกันอยู่ไหลกลับมาให้สิบหก สิบหกให้ประตู ประตูว่ายังไง ประตูไม่ว่าส่งให้เบอร์เก้าเบอร์เก้าไหลลอดขายังลอดไม่ได้มาเบอร์สิบมาล้วงบอลเองให้เบอร์เก้ากลับให้กับประตู ลูกนี้ยังจับไม่ได้ต้องเอาเท้าจับอย่างเดียว ที ที เอส Academy โยนไปหน้าประตูลูกนี้ยิงทันทีติดตัวสุดท้ายเอ้า ให้กับสิบหก ทีไหมเบอร์เก้า ที พี เอส ให้เบอร์สิบเบอร์สิบสับขาหลอกไหลไปทางด้านปีกขวายิงทันทีโอ้โหลูกนี้สกัดนะครับ สกัดไม่รู้กันนะครับประตูที่สอง ของ ที ที เอส สองนาทีก็ดีแล้วนะครับนี่ ลำเลียงลูกไปใหม่เทศบาล ไม่ได้ยินเสียงนกหวีดอะไรก็เกิดขึ้นได้ลูกนี้สับขาหลอกเอานัวเนียกันอยู่นะครับนี่ ที ที เอส Academy ส่งให้ตัวปล่อยบอลเบอร์สิบเข้าซ้ายเข้าขวา ยังทำอะไรไม่ได้นะครับตีได้เส้นหลังเส้นหลังว่ายังไงตีหน้าประตูลูกนี้เรียบร้อยครับนี่ สามประตูต่อศูนย์ ที ที เอส สามนะครับ โอ้ชิงชนะเลิศนะครับมิตรภาพผันสารผันครั้งที่สาม โนนครับครั้งที่สาม ที ที เอส Academy จะไปชิงกับ ห้วยแก้วจูเนียร์นะครับ เสียงตบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ
Surin นะครับ ที พี เอส เข้าไปชิงชนะเลิศกับทีม เมืองแก้วจูเนียร์ เอฟ ซี นะครับเป็นคู่สุดท้าย เวลาก็คงประมาณสี่โมงเย็นนะครับ